สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้าๆค่ะ สวัสดี FC ทุกคนนะคะ ตื่นไปเนาะยังไม่มีใครเข้ามานะคะ บรรยากาศทุ่งนาค่ะ อยู่จังหวัดมหาสารคาม แต่เนมกลับมาบ้านตั้งแต่เมื่อวานนี่ค่ะ ตอนนี้เป็นเวลา 7:16 นาทีตื่นมาตั้งแต่ตี 3ค่ะสิมาหยอดข้าว พน สวัสดีค่ะ ไม่มีใครตื่นวันอาทิตย์คือตื่นสวยแท้ FC แหม สวัสดีสองคนค่ะ ตอนนี้ นิ่มอยู่ที่สวัสดีสามคนค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณพานุพงษ์ลักขสอนนะคะสี่คนสวัสดีค่ะ นิ่มอยุสารคามค่ะพูนทงนา สวัสดีหกคนค่ะ บรรยากาศ อันเมื่อวานนี้สารคามฝนตกค่ะ เจนิ่มกลับมาพาฝนมานำลมแป๊บเดียว จำผมบ่ได้บ่ครับ จำได้คุณเลยเชียงคาน <laughs> จำได้โพด สวัสดีค่ะ คุณไทย Channel สวัสดีเด้อค่ะเด้อสวัสดี FC ทุกคนนะคะ เช้าวันอาทิตย์เนาะ เสาร์วันอาทิตย์ค่ะ ที่จังหวัดมหาสารคาม นี่สิมาเบิงพ่อหยอดเข่าเด้อค่ะเด้อเดี๋ยวสิพามาเบิงนวัตกรรมใหม่ในการทำเครื่องหยอดข้าวของชาวนานะคะ เดี๋ยวสิพาไปให้เบิง ลุงทอมยังไม่ได้มาค่ะ เดี๋ยวลุงทอมนำก้นมาเอาถอดเกือบก้อนบะเนี่ยขี้ฝุ่น ลุงทอมตามก้นมานะคะ เดี๋ยวลุงทอมตามมา เลยเฉียงขานแม่จำได้ ลุงทอมกำลังสิตามมาค่ะนาทางสารคามบ่มีน้ำเด้อค่ะบ่คือทางสกลนครเพิ่นได้ว่านไอ้เพิ่นได้ดำ เพิ่นได้ดำเอาสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่จิมมี่สั่งตรงมาจากลพบุรี นี่นวัตกรรมการหยอดข้าวใส่ปูนขาวพร้อมบ่อ้าย
ใส่ครับใส่ใส่
นี่ พี่น้องเบิ่ง บ่ต้องก้มให้ยาก อันนู้เหยียบทางนี้ได้บ่
บ่ได้ครับ
เอาบ่ได้อ๋อมันก็สิบ่ย้อนแสงบ่อ้ายแป๊บหนึงเด้อเอาขวมมาพี่ก็ได้ เอาหมองนี้ก็ได้ นี่ค่ะ เครื่องหยอดข้าวนี่ เราใช้ท่อ PVC นะคะ แล้วก็ ให้ข้าวมันไหลลงนี่ ขวดน้ำอัดลม เอาค่อยหยอดแล้วก็ค่อยอันนี้ลง แล้วบัดนี้ก็เหยียบ ลงบ่ละอ้าย ลงอยู่ได้ค่ะนั่นน่ะ เห็นบ่ มันก็ลงคอยลงของมัน แล้วก็กลบนะคะ เหยียบนะคะ ต้องคอยเหยียบค่ะเพราะมันเหยียบแห้งเด้ พุ่นน่ะ ปาดนางแบบแหม นางแบบอันพรีเซนเตอร์เคียงหยอดเข่าแหม <laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีทั้ง9คนนะคะสวัสดีพี่ต๋อมค่ะ มาจากลพบุรีค่ะ
ดีค่ะ
พุ่นน่ะ สวยบ่พรีเซนเตอร์เคียงหยอดเขา <laughs> พูนเจ้าของนวัตกรรมอยู่พุ่น สุดคอง บุรี บุรีกับเงือก โอ้ยหมองออกลอกตั้งมื้อเช้านี่
เล่นน้ำ
เอารถไถหยอด โอ้ยมาหยอดให้ในทางนี้เพิ่นบ่ได้ใส่รถไถในค่ะหยอดเอง หยอดไปเรื่อยๆ อัน คอยเฮ็ดไปค่ะ อันถ่าฝน พุ่นน่ะเดี๋ยวเราจะเดินมาดูนะคะ เจ้าของเคียงพุ่นน่ะ โอ้ยเหยียบเข่าเพิ่นซะเนาะเหยียบ อัดหูเพิ่นซะเนาะพุ่นน่ะค่ะสวัสดีเด้อค่ะ เด้อลุงทอมยังไม่มานะคะ ลุงทอมกำลังจะเดินทางมานะคะ นี่มาก่อนเมื่อวานค่ะ นี่มาคนเดียว เมื่อวานนี้ขับรถมาคนเดียว เดี๋ยวลุงทอมกำลังจะตามมาวันนี้แหละ เข่ากะ อันนี้มันสิบ่เปลืองเข่าพี่น้อง จะไม่เปลืองข้าวนะคะ นี่ค่ะ หยอดปูนขาวพร้อมเด้ ปูนขาวนี่กันเชื้อราติ ไถขาด ไว้เรียบร้อย เบิ้งถ่ายพอกันหญ้าขึ้นแล้ว ไปแล้วค่ะโอ้ดินขึ้นอัน ลมดีแท้ รักเจนิ่มเด้อรักคือกันล่ะค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ เด้อ รักกับเขาไปกด อันเบิ้งทุกคลิปในเด้อ ไปเบิ้งย้อนให้ในเด้อ สวัสดีค่ะ พ่อแดง นี่ค่ะ เจ้าของเครื่อง เจ้าของนวัตกรรมนี่แหละค่ะ เบิ้งหน้าชัดๆแน่พ่อ สวัสดีค่ะพุ่นน่ะ นี่ค่ะ แล้วก็คอยหยอดของเราไป ผมไปสวนกันนะครับ ครับผม สวัสดีนะคะ สวัสดีคนที่กำลังจะเข้ามาเด้อ สวัสดีค่ะ10คนนะคะ สงสัยมื้อนี้วันอาทิตย์บ่ค่อยตื่นกันเนาะ พากันตื่นสวยแม่นบ่ ดูทุกคลิปเลยครับ ขอบคุณหลาย ๆ ค่ะ นี่ค่ะหยอดไปเรื่อยๆค่ะพี่น้องหยอดไปเรื่อยๆ คอยหยอดไปก้าวเฮาล่ะพี่น้องเฮาก็สิได้หลุมพอดี แล้ว อันมันก็สิบ่หนาคือเฮาหว่านเอาเนาะพ่อเนาะ มันสิเป็นแถวมันสิเลี้ยงไป เพิ่นว่าทางเลยเพิ่นใส่เครื่องหยอด อันนี้บ่ได้ใส่เครื่องหยอดหรอกค่ะหยอดมือนี่ล่ะ เราเอาวัสดุเหลือใส่วัสดุอยู่ รอบข้างเฮานี่ล่ะค่ะ ในบ้านเฮานี่ล่ะ ขวดน้ำอัดลมท่อ PVC มาเฮ็ดประหยัดต้นทุนนะคะ พื้นที่มันบ่ได้หลายไหมค่ะเพราะสิได้ใส่รถนี่ล่ะให้นี่ล่ะ เฮ็ดให้เดียวก็กินบ่หมดแล้วค่ะ <laughs> เพราะว่าบ่ค่อยกินข้าว <laughs> กินยอดข้าว <laughs> อันนะค่ะปุ่นบรรยากาศสารคามน้ำบ่ต้องเด้อค่ะสารคามน้ำบ่ต้องเพราะว่าเฮาหยอดแบบนี้เลย
นี่มันก็เอา ละเอาหยัง
พุ่นน่ะสะกับ พื้นที่ทั้งหมดนี่ประมาณ8ไร่เด้อพี่น้องแต่ว่า อันเฮ็ดนานี่ประมาณเฮ็ดแค่ไร่เดียวค่ะไร่เดียวไร่นี่ประมาณไร่กว่าๆเนาะพ่อ ประมาณไร่กว่าค่ะพี่น้องที่เหลือ ก็คือ พ่อเราสิขุดสระจักหน่วยล่ะ1 2 3ลูก4ลูก สระมี4หน่วยค่ะพี่น้องบัดนี้เลี้ยงปลาบัดนี้ยามแล้วเอาปลาขึ้นเด้อเขาเจ้ามาเหมาสระปลาบึกตัวนี่อุ้ยตัวสมัยบุรีตัวว่าหันเลย พูดน่ะไปแล้วอันนี้ก็เถียงนาของลุงกับคอกงัวค่ะพูดน่ะ เอาหันก็เป็นห่วยได้นั่นน่ะ ตั้งแต่ลงไปพูนเป็นห่วย เส้นนั่นถนนเส้นนั่นก็แล่นไปนาเชือกค่ะพี่น้องไปนาเชือกไปยางศรีสุราษฎร์เส้นนั่นเห็นบ่เสาไฟก็โดยพุ่นน่ะ นั่นเส้นนั่นไปนาดูนค่ะสิรถแลนอยู่หันไปพระธาตุนาดูน10 กิโลเด้อค่ะ จากบ้านไปพระธาตุนาดูนแค่10 กิโล บ่ไก่บ้านได้ไปไหว้พระธาตุอยู่มาเที่ยวเนี่ยมาเที่ยวว่างหันได้ไปไหว้อยู่ ฮะเอามีผู้สิถือกล้องให้แล้วบาดเนี่ยขอบคุณค่ะ <laughs> มีผู้สิถือกล้องให้แล้ว
เอาให้กล้องกลับก่อน
บ่ได้กลับแล้วกลับไป
อืม
ใส่ละ โอ้
จ้าอ่ะ
ได้แล้ว บาทเนี่ย โอ้มีสองเคียงว่าสิหยอดพี่น้องมันไม่ได้หยอดมันมีสองเครื่อง
เอาไปทดลองก็ได้
ทดลองหยอดด้วยบาทเนี่ย พี่น้องประหยัดต้นทุนนะคะ อันพื้นที่มันบ่หลายใส่ เฮ็ดเอาแต่สมัยตะกี้เพิ่นสิเอาหยังก่อน เพิ่นเอิ้นซักหยังก่อนซักลุงสิซักนา ซักนาอันนาแกนแหม
จักโดม
ซักลุง ซักนาแกน เอาก็มาเหยียบของเพิ่นค่ะของเพิ่นแน่แท้ นี่พี่น้อง คอยหยอด แต่ละหลุมแล้วก็เคาะลงประมาณ 6-7 เม็ดนี่แหละ มันก็สิลง หยอดแล้วก็เคาะ เดี๋ยว คลิปเนี่ยนิ่มไล่เป็นไล่สดแมันบอแต่ว่าถ้าเกิดว่าเดี๋ยวผลผลิตมันขึ้น เดี๋ยวสิทายทำให้เบิงผลผลิตในการหยอดมือหยอดเองเป็นแบบไหนเครื่องแบบใน <laughs> เครื่องนี้ ผลผลิตที่ได้อะรับรองบ่ทีกันแน่นอนแล้วก็เกิดเป็นกอไผ่กอมัน บ่แน่เด็ดนะอะไรเนี่ยสิบ่ได้เข้า30-40 สอบพุ่นบ่ เอาแม่นบ่ เนาะพ่อเนาะ ผลผลิต30-40 สอบ ขอจัก10 สอบเลยเด้อค่ะ <laughs> ขอ10 สอบก็พอเสียลงไปขายไต ขายข้าวเลยได้เนาะเฮาเนาะเฮ้ยดีเนาะ ขายโลละ40 บาทเอาขนไปไก่ ข้าวเหนียวเด้ข้าวเหนียวพันแบบว่า limited edition เพราะว่าทำมือให้เดียวนี่แหละประมาณไร่กว่าๆบ่ได้หลาย แต่ว่าผลผลิตเนี่ยต้องมาเบิ่งกันอีกเทื่อหนึ่ง เมื่อวานนี่เดินทางมาคนเดียวขับรถออกมาจาก พังโคน9 โมงมาหอดบ้านประมาณบ่าย 2พี่น้อง ประมาณบ่าย 2ลุงทอมไม่ได้มา เมื่อวานเป็นโสดวันนี้ก็เป็นโสดจักหน่อยก็บ่โสดแล้ว เดี๋ยวเราก็ลงน้ำก้นลงมา FC คนไหนถามหาลุงทอมเดี๋ยวเราก็มาค่ะ บรรยากาศทงไฮทงนาพี่น้องสบาย สบายแบบสบายใจ สบายใจ บ่มีหยังคิดหลาย มาทงนาบ่ต้องคิดเรื่องหนี้เรื่องสินพี่น้อง <laughs> เอาไว้ก่อน เจ้าหนี้ทุกคนโปรดทราบอย่าทวง เพราะว่า
ไปนั่นก็นำมาบ่ถูก
ไฟแนนก็นำมาว่าถือค่ะเพราะว่า บ้านนิ่มน่ะบ้านสารคามบ้านเนี่ยน่ะ เขานำหาบ่พอดอกมันอยู่เลิก ช้างเผือกจะอยู่ในป่าลึกเด้อพี่น้องเด้อช้างเผือกบ่เคยอยู่ในเมืองเด้อค่ะเด้อก็คือคนล่ะคนงามก็ต้องอยู่ลึก งามลึกน่ะแม่ลงไปเบิ่งในสาง อัน
ไอ้ หยอดเสร็จมาเช่นเพิ่นมารวมฉลองนะ
หยอดข้าวเสร็จนะคะ วันนี้เราจะมีปาร์ตี้นะคะ ปาร์ตี้ฉลองหยอดข้าวแล้วเด้อค่ะ
อาคม อาคมสวัสดีค่ะ
คุณอาคม อาคมมะลังสี
รังสี
สวัสดีค่ะอ้ายสวัสดีเด้อค่ะเด้อ เชิญนะคะ พี่น้องอ้อมแอมใกล้เคียง เชฟเดี่ยวสารคามเจ้าเบิงบ่เจ้าบอกว่าขันข่อยมาบ้าน เจ้าบอกว่าเจนี่เอิญในเด้อผมอยากไปเทสคลิปน้ำมาเลยข่อยอยู่สารคามหัวกลับมืออื่นมือฮื้อ เช็คอินมาเลยสพตนาค่ะว่ามันไปหาข่อยอยู่โรงพักดิอยู่เลาะโรงพัก <laughs> พิกัดอยู่เลาะโรงพัก ไปถามอยู่โรงพักก็ได้ค่ะ ฉลองหยอดเข่าแล้วนะอาจจะมีคอนเสิร์ตเล็กๆน้อยๆนะคะ จาก ทีมงานคอทองแดงนะคะ คอนเสิร์ตน้อยๆก็คือมี แตนักร้อง
พอทองแดงมามันต่ำเนี่ย
เพิ่นมาจำไว้แล้วค่ะ นักร้องคนนี้เพิ่นบ่ได้ว่า เพิ่นบ่แม่นว่าอันเจ้าของบ้านมัดจำเพิ่นเด้นักร้องต้องมามัดจำเจ้าภาพเพราะว่า
เพื่อสิได้ร้องเพลง
อยากร้องต้องมาจ้างร้อง ก็คือเจ้าภาพเจ้าบ้านนี่มีแต่ได้กับได้พี่น้อง คือแบบถ้าไม่มัดจำคุณก็ไม่มีสิทธิ์ร้อง เป็นสิได้อยู่เนี่ย มันอยากร้องต้องหยอดต้องมัดจำ ราคาตกลงกันหลังไหม <laughs> บ่ออกข้างนอกบ่ได้เพราะว่าเดี๋ยว มันติดลิขสิทธิ์พี่น้อง ลิขสิทธิ์อันนี้ บ่ได้เดี๋ยวเพิ่นสิฟ้อง สิเอาราคาของเพิ่นมาเสนอบ่ได้ <laughs> ป๋าจะเบิ่งอยู่บ่ตื่นทำแม่เมื่อวานนี่ไปใส่เมื่อวานนี่วันหยุดเจ้ามื้อนี้เจ้าต้องมาเฮ็ดงานเด้ หลายๆคนก็ อยู่ทงไฮทงนาเพิ่นดำนาเมื่อวานนี่ผ่านทางวาริชภูมิ อำเภอ ใดเนี่ยละโอ้ยหมด ซองดาวไอ้ซองดาวไม่ได้ผ่านแต่ว่ามื้อนั้นไปซองดาว ข้าเจ้าดำนาเอาแม่พี่น้องข้าเจ้าดำเอาดำทุกอันทุกเฮียนเอาโลด ขี่ผ่านนี่เพิ่นสิว่าอันเพิ่นสิลกก้าแล้วเพิ่นก็ดำนาแต่ทางสารคามเนี่ยสารคามน้ำบ่ต้องแต่เข่างามค่ะพี่น้องฟังเอาแต่สื่อสารคามน้ำบ่ต้องทุกข่อยก็เลยบ่ค่อยมีน้ำปานใด <laughs> แต่น้ำใจเราไม่อึดไม่อยากนะคะน้ำใจเราเพียบเด้อพี่น้องเด้อมาได้ค่ะคันผู้ใดสิร่วมฉลองปาร์ตี้หยอดข้าวแล้วมื้อแลงเด้อค่ะเด้อเรียนเชิญนะคะ ห่อข้าวมานำเด้อ
น้ำพร้อม
เราอยากกินก็ถือมานำ อยู่นี่ก็สิเป็นถ้วยเป็นซ้ำให้นะแม่ บ่ได้ <laughs> บ่ซั่นก็ถือซื้อถ้วยกระดาษมาพร้อมค่ะเพื่อเป็นการประหยัดน้ำให้เจ้าภาพเด้อพี่น้องเด้อ ซื้อมาแล้วก็ทิ่มขยะเลยสิเก็บเอาดอกอยู่นี่บ่มีเทศบาลเก็บก็เก็บไปทิ่มเอง ไม่ได้เสียเงินค่าเก็บขยะดอก มาเฮามาเบิ่งว่าเฮาสิแล้วกันยามใดตอนใดบ่แล้วบ่เป็นหยังเฮ็ดไปเรื่อยๆพี่น้อง อันแม่ใจแล้วว่ากะสร้างไผสิดำสิว่านหยังกะสร้างฮอดยามเกี่ยวเกี่ยวพร้อมกันหมดช่วงใดก็เกี่ยวข้าวพ่อ ท่านว่าเกี่ยวพร้อมกันหมดพี่น้องมันเจ้าสิดำตะเดียนวังหันเจ้าก็ได้เกี่ยวพร้อมตุข่อย
อันนี้เกี่ยวเองนี่ตีเอง
บ่ อันนี้ก็เกี่ยวเองพี่น้องใช้ใส่เกี่ยวเนี่ยเคียวเนี่ยเกี่ยวเองนะคะ
ตีเอง
รถเกี่ยวรถเกลียวเนี่ยบ่ได้กินเงินตุข่อยดอกเพราะตุข่อยเฮ็ดเอง
ตีก็ตีเอง
ติฟาดเองค่ะเนี่ยหุ่นแบบนี้เหรอแล้วฟาดเองยกทุ่มยกทุ่มเลยเด้อหุ่นแล้วแบบนี้สิบอกให้ พลังแล้วหลาย คนน่ะ ข่อยคือเว้าหลายเถอะวะ ใส่เรื่องล่ะ เอาหนีหมดแล้ว FC ข่อยไปนอนบ่งั้นจังได มามามาเด้อพี่น้องเด้อมาหว่านข้าวซอยกันมาอันมาหยอดข้าวซอยกัน หยอดเสร็จแล้วก็จะมีปาร์ตี้ ฉลองกัน2 วัน 3 คืนนะคะ ปาร์ตี้หยอดข้าว1 ไร่ อ้าวเดี๋ยวก็สิบอกอัน เดี๋ยวสิไปถ่ายสาให้เบิ่งเป็นคลิปเด้อพี่น้องเด้อพุ่นสามันอยู่พุ่น
สาปลาคาร์ฟเคยเห็นบ่
เดี๋ยว สระปลาคาร์ฟนะคะ มีสระปลาคาร์ฟสระปลาโลมา แล้วก็ปลานีโมเราเห็ดบ่คือกันสระปลานีโมสิอยู่ข้างบน เพราะว่ามันอยู่ใกล้เฮียนมันต้องดูแล ใกล้ชิดนิดนึง เพราะว่าเราต้องไปหาปะการัง พูนเราไปเอาอยู่พุ่นเกาะสิมิลันพุ่นน่ะเฮ้ยมันอุทยานสินำมาบ่เนาะ <laughs>
ปลาคาร์ฟกับปลาคาร์ฟอีหลีเด้
พุ่นน่ะ ปลาคาบกับปลาคาบอีหลีค่ะ นี่แดดบ่ฮ้อนนะนี่อันนี้มาแต่เช้าถ้าสวยก็นี่ มันสิหยอดบ่ได้พี่น้องมันฮ้อน แดดมันแรง ใช่ล่ะ แดดมันจะแรงมากนะคะ
ความสอดไปกินนี่ ตัวเดินแถวต่อไปได้ปะ
ตีเส้นได้พี่น้องต้องตีเส้นเนี่ยตีเส้นให้มันซ้ำกัน คือแบบ คือหางมิมน่ะแหมซ้ำกันมับเลยบ่มีอันใดใหญ่อันใดน้อยกว่ากัน อันนี้คือกันนี่สายตา บ่ได้จบวิศวะบ่ได้จบอีหยังมาแต่ว่าเก่งกับวิศวะ พุ่นน่ะเพิ่นกำลังตีหลักตีเส้น ต้องตีเส้นนะคะพี่น้องขาเพื่อให้ความเสมอเท่าเทียมกัน มันก็สิงามเป็นแถวบัดเนี่ย คิดว่าถ้าพ่อใหญ่แดง เราหยอดตรงนี้แล้วเข่ามันงาม บอกเลยว่าซาเมื่อตำบล อีหลี ถ้าเดี๋ยวนิ่มคันมันขึ้นก็ต้องถ่ายเป็นคลิปไว้ว่าเนี่ยการหยอดข้าวเนี่ย หยอดแบบนี้แหละ แต่ว่าผลผลิตที่ได้ มันคุ้มกับที่เราเหนื่อยหรือเปล่า <laughs> อันคุ้มกับการที่เหนื่อยหรือเปล่า พี่น้องทางลพบุรีอำเภอใดก็อาย ใช้บาดาลเอาบอกพิกัดร้านหน่อยพี่จิมมี่ไอจิมมี่แล้วเปิดร้านลาบแล้วขายลาบเด้อค่ะเด้อผ่านไปผ่านมาอุดหนุนได้หันเบิ่งกล้องแน่
แถวตะแคงหน่อยนะครับ
อยู่ไสก่อ
ตะแคงน้อยเขาตะแคง
เขาตะแคงน้อยนะคะ
บ้านซับกระโดน
บ้านซับกระโดนอำเภอชัยบาดาลนะคะผ่านไปผ่านมา
เสร็จแล้วตรงนี้
เส้นหลักเด้อค่ะจอดได้เด้อค่ะจอด
ไงหน้าร้าน
อุดหนุน
โคกง่ายอยู่นะ
โคกใหญ่ๆอยู่หน้าร้านค่ะตำบักหุ่งแซ่บผ่านไปผ่านมาพี่น้องทางลพบุรีอุดหนุนอ้ายได้เด้อค่ะนี่ค่ะอ้ายกับเอื้อยเพิ่นไปเปิดร้านตำบักหุ่งอยู่หั่นซอยกันเด้อพี่น้องเด้อยุคโควิดผ่านไปผ่านมา แวะไปหาได้เลย อหย่างอ้ายจิมมี่แล้วห้องหยัง
ตกแล้ว ง่ายแล้วง่ายแล้ว
ดึงเสื้อขึ้นเนี่ย
งามอีกงามอีก
มันติดอันหยา ผ่านไปผ่านมาแวะได้นะคะ ลาบก้อยซอยแสมีหมดสตงสเต็กสปาเกตตงสปาเกตตี้บ่มี เพราะว่าเราขายลาบ สบายดีสาวนิ่มลุงทอมสวัสดีค่ะคุณเอ็ม ปีอหยัง ปิยมนบอกอ่านผิดขอโทษเด้อพี่น้องมันเหลียวบ่เห็นแสงมันนั่น จะ อ่านเอียงก่อนอ่านบ่ออกแสงเข้าตาหรือว่าบ่ได้เข้าหนังสือก็บ่รู้เด้ <laughs> หรือว่าบ่ได้เข้าหนังสือ นี่พี่น้อง เจ๊นิ่มก็โอ้ยอยากลงใต้บ่แห้งพี่น้องเอ้ยอยากจะลงใต้ใจจะขาดแล้วแต่ว่า รอจังหวะ รอวิตามินงอมาก่อน เราถึงจะสามารถเดินทางลงไปได้นะคะเพราะตอนนี้หมอยไหม้หมดแล้วค่ะ ใหม่หมดแล้วค่ะว่าหยังก็ใหม่หมดแล้วบ่ว่าไผก็สร้างเด้อพี่น้องเด้อ ถามว่านิ่มมาอยู่บ้าน นิ่มขึ้นไปอยู่พุ่น เป็นยังไง มันก็ อยู่ตรงไหนมันก็ไม่เหมือนที่ที่เราเคยอยู่มาก่อนพี่น้องนิ่มเป็นคนอีสานก็จริงเด้นิ่มเป็นคนสารคามถามว่าผูกพันกับบ้านบ่ผูกพันกับความเป็นอีสานรากเหง้าความเป็นอีสาน ก็คือเขาเกิดอยู่นี่ทงไฮ่ทงนานิ่มย้ายขึ้นมา มันคุ้นชินบ่ มันก็ไม่ได้คุ้นชินทีเดียวนิ่มขึ้นไปอยู่ที่สกลนคร แล้วก็ บ้านเขาแต่อยู่สารคาม เราขึ้นไปอยู่สกลนครเพราะอะไรแต่ถามว่า บ่เว้าหลายพี่น้องแต่ท้าย สุดแล้ว นิ่มก็ต้องกลับ ไปที่ใต้ที่เขาหลักนั่นก็คือบ้านของนิ่มคือกันนิ่มอยู่หันมาเป็น เปิดบริษัททัวร์ซีซั่นที่8แล้วพี่น้อง ซีซั่นที่8ก็ซื้อซีซั่นนี่แหละแต่มันบ่ได้เปิด ก็ต้องกลับลงไปทีมงานอยู่ใต้ ก็ถามหาก็คิดฮอดคือเก่าหมองหันเคยอยู่เนาะเราเกิดที่นี่แต่เราไปใช้ชีวิตอยู่ที่โน่นความผูกพันมันก็อยู่ทางพุ่น ก็มี หลายพอๆกับทางนี้คือกัน แต่ว่าสกลนครก็ มันก็จะ มีทั้งดีและไม่ดี มีทั้ง จังไดล่ะ ดีก็ดีเนาะไอ้เนาะโอเคไอ้ข่อยว่าดีโอเคดีก็ดี ดีหมดทุกที่ดีหมดอยู่ตรงไหนดีหมดพี่น้องมันอยู่ที่โตเฮาแม่นบ่ล่ะอยู่ที่ตัวเราอยู่ที่ตัวเราแล้วก็ กัลยาณมิตรที่ดีที่เราไปพบไปเจอ ขอบคุณไอ้ทวนเขียงเนื้อลุงดีสาขา2บ้านทลาดเด้อพี่น้องไอ้ทวนเจออนแม่มวน แม่เกต สร้างปานน้องโมบักคำหน่อยแททูไอสมควรพีบีซี่หลังที่ยุหันขอบคุณหลายๆขอบคุณที่รักที่เอ็นดูที่เบิ่งแย้งกันบ่ถิ่มบ่ป๋ากัน ก็คือนิ่มห่างบ้านเนาะพี่น้องก็บ่มีอยู่พุ่นก็ขึ้นไปอยู่ก็ขอบคุณอ้ายที่เข้าใจ เพิ่นว่า มากับมายามใดก็มาหาอ้ายนี่แหละแม่นนิ่มสิอยู่นี่หรือบ่อยู่นี่ มาได้ตลอดเวลาสำหรับบ้านหลังนี้เพิ่นก็โอ้ดีใจหลายน้ำตาสิไหลพี่น้อง ก็คือมาสารคามนั่นล่ะ ถามว่าบ้านนี้มัน ซ้ำ ให้ว่าเฮียนเจ้าของบ่ไปนอนมันเถอะพี่น้อง <laughs> อยู่แตะนี่ <laughs> มาอยู่แตะหม่องนี่หม่องใดมีความสุขเฮาอยู่หม่องหันพี่น้องที่ไหนที่มีความสุขเราอยู่ตรงนั้นอยู่แล้วสำบายใจเอาเบิ่งสาปลาบัดเนี่ยเอาบ่เว้าหลายสิพาเบิ่งสาปลา อันนี้คลอง ไอ้ตรงนี้เราต่อน้ำออกจากสาเด้เวลาน้ำสามันล้นมันก็สิออกมานี่เราก็สิได้สูบน้ำใส่นาเรา เดี๋ยวเราไปดูสระปลาคาร์ฟนะคะ เราสิปล่อยปลาคาร์ฟบ่อใดก่อยาย บ่อติดอันนั้นแม่นบ่ บ่อกลางนะคะ บ่อนี้จะเป็นบ่อปลานิลนะคะ ปลานิลแล้วก็ขายนะคะพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ปลานิลนะคะ บ่อนั่นค่ะพี่น้อง คือตาแดงนี่จะขุดบ่อหมดเลย ที่นา8 ไร่ค่ะพี่น้องไปสุดต้นบักตาลนั่นแหละแต่ลงไปพุ่น แล้วเห็ดไฮเดียวเห็ดนาเบิง นี่อันนี้สระอันนี้ขุดตะโดนแล้ว แล้วสระนี้เพิ่งมาขุดเมื่อ 3-4 เดือนมั้งหัน เนี่ยขุดแล้วหญ้าก็ขึ้นเลยพี่น้อง อันนี้คือบ่อปลา อันนี้ปลาอย่างกับปลาคาร์ฟเนาะ บ่อนี่เราสิลงปลาคาร์ฟหมดเลยพี่น้อง ไม่ต้องใช้ออกใช้เอิกใดๆทั้งสิ้นนี่ นี่พี่น้องบ่อปลาคาร์ฟ อันบ่อพุ่นกับอีกบ่อหนึ่งบ่อติดติดบ้านกับอีกบ่อหนึ่ง ทั้งหมดมีสี่บ่อนะคะ ขอบคุณ FC นะคะเด้อขอบคุณ ที่เข้ามารับชมเข้ามาคุยกันตอนเช้าๆค่ะพี่น้อง เดี๋ยวขออนุญาตบาดคำเด้อ สิได้ ไปซอยเพิ่นหยอดเขาก็ไลน์มาโดนแล้วพี่น้อง ขอบคุณ FC ทุกๆคนนะคะ เดี๋ยว เจอกันในคลิปหน้าว่าจะยังไงนิ่มเดินทางลงมามหาสารคาม ด้วย สาเหตุอะไร เดี๋ยว เรามาติดตามในคลิป ต่อไปนะคะนิ่มท้ายไปตั้งวันแล้วแหละเดี๋ยวนิ่มสิลงให้เบิงว่าทำไมถึงต้องลงมาที่จังหวัดมหาสารคามด่วนๆแบบนี้นะคะ ขอบพระคุณหลาย ๆ ค่ะสบายดีพี่น้อง สวัสดีค่ะ